ทำไมอยากออกจังไปเราจะเล่นอะไรไหนไปดูซิไปดูซิ จะเล่นอะไรคะ โอ้ยเดี๋ยวหัวโขกแล้วดูติดอะไรเต็มหัว อ๋อเราจะเล่นอันนี้กันเหรอ
อันนี้มี
ทุกคนเราจะเล่นอันนี้กัน
ดูเอาอยู่แล้วดูเสร็จ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ใบจะพาทุกคนไปเล่น Magic Mixie กัน ใบเชื่อว่าใครหลาย ๆ คนต้องเคยเลื่อนผ่านคลิปหม้อเวทมนต์อันนี้แน่นอน แต่ก่อนที่เราจะไปเล่นกัน แวะมากินไอติมทำมือกันก่อนค่ะ มันเป็นขนมไอติมอะทุกคน <laughs> จะบอกว่าขนมอันนี้มีตั้งแต่สมัยพี่ใบเด็ก ๆ แล้วนะ แต่ว่า packaging มันอาจจะไม่เหมือนกันอะใด ๆ ก็คืออร่อยมาก แต่ว่ากินหมดกล่องแล้วก็ยังไม่อิ่มเลยเจ้าออของเราก็คือชอบมากๆ แล้วดู feel เหมือนมาอยากกินไอติมคู่กับลูกอะ <laughs> ก็รักออ
มาทุกคนเราจะมา เล่นอันนี้กันเอามองกล้องลูก ชี้ดิชี้ที่อันนี้ นี่ใช่เราจะมาวันนี้เราจะมาทำอะไร
มาจะแม่นอนนะเอามีตุ๊กตาออกมา
ตอนนี้เราจะต้องแกะนี่มันก่อนนี่แกะตรง
นั่นแหละทุกคนของเล่นอันเนี้ยเจ้าออก็เคยเห็นรีวิวใน TikTok แล้วนางก็บอกหม่าม้าอออยากได้มากๆ ตอนแรกนางจะเอาหม้อใหญ่นะทุกคน แต่ต้อง5ใบเทาอ่ะ พี่ใบก็เลยซื้ออันกลางให้ไปลองเล่นก่อนค่ะ ถ้าชอบค่อยไปซื้อ แต่ใดๆก็คือมัน create มากๆ เนี่ยพอเปิดออกมามันก็จะมีผงอะไรแบบนี้ไม่รู้ให้ใส่อ่ะทุกคน feel เหมือนหม้อเวทมนต์จริง ๆ เลย เราก็มีป้ายชื่อให้เราเขียนชื่อด้วย
เดี๋ยววาดเสร็จยังวาดเสร็จแล้วเอาใส่ในนี้
ก็เสร็จแล้ว
เอาใส่ในนี้ค่ะ เก่งมากแล้วคราวนี้เราก็จะต้องขั้นตอนที่3นะทุกคนคือตอนนี้ก็คือทั้งผงทั้งอันนี้อยู่ในนี้เลยเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะลูก ขั้นตอนที่3เราต้องเอา
ขั้นตอนที่3เนี่ยเราก็จะเอาไม้เวทมนต์นะคะ จุ่มๆน้ำแบบนี้เลยแล้วก็เอาไปบีบใส่ตรงผงในหม้อเวทมนต์
โอเคได้แล้วต่อไปเราจะต้องพ่นใส่ในนี้ลูกเอาจับมือมะเอาจับมือหม่ามะ อุ้ย เดี๋ยว
ของเราคือตาย
ว้าวแป๊บนึงลูกมันจะพุ่งขึ้นมาเดี๋ยวนะ ขออีกนิดนึง ว้าว
ไม่เห็นสิ่งแดง
ใช่ลูกเดี๋ยวนะรอก่อนรอก่อน เอา เก่งมาก ว้าว ตัวไหนอะ ตัวไหนอะ ว่าตกใจไหม
ตอนแรกก็สงสัยว่าทำไมมันไม่เด้งสรุปมันเด้งทุกคนแล้วคือพี่ใบก็ตกใจจริงๆ <laughs> จอของเราก็ชอบใจใหญ่เลยแล้วนี่ก็จะเป็นขั้นตอนทั้งหมดของการแกะหม้อเวทมนต์นะคะ
แกะยังไงเนี่ยเดี๋ยวมาดูก่อน อุ้ยน่ารักมาก อุ้ยมีแหวนด้วยเอาอันนี้อะไรอ่ะ นี่เราทำแบบนี้ ปิ้ง เดี๋ยวดูดิดูดิ
ไม่ได้
มันบีบไม่ได้มั้งลูกตัวเนี้ย
สรุปว่าในกล่องเนี่ยก็จะมีตุ๊กตาอยู่หนึ่งตัวค่ะอย่างที่เห็นเลย แล้วก็จะมีแหวนแถมมาอันนึง ส่วนแหวนเนี่ยก็จะเป็นแหวนเรืองแสงค่ะ ในส่วนของตุ๊กตาเนี่ยตัวนี้ก็จะไม่มีเสียงนะทุกคนต้องซื้อหม้อใหญ่เท่านั้นนะถึงจะได้ไอ้ที่ติดบนหัวแล้วพอกดแล้วมันจะมีเสียงพูดอะ
ตัวใหญ่แพงมากเลย แต่ทุกคน เล่นครั้งเดียวจบค่ะ ครั้งเดียวจบเลยไม่ได้เล่นอีก
อันนี้อีกนี่อันนี้อีก
อะไรคะ อ่ะ อันนั้นเดี๋ยวเอาไว้เล่นพรุ่งนี้นะโอเคไหม
อันนี้
อ๋อ ตะดันตะดันเปี้ยงโอ้ย บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายพี่ๆก่อนแล้ว
บ๊ายบาย